จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องอยู่กับเจนั่นนะคะวันนี้เขาจะมาเบิ่งเมกอภิสิทธิ์เป็นบ่ จ้าคนกันหลายนะครับพี่น้องคนกำลังซื้อบัตรนะคะเจอกันในงานนะคะเดี๋ยวลอล่าที่ไล่สดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง จ้าเจอกันในงาน แกรนหนองสองห้อง มามวนมามาหาเมกอภิสิทธิ์เหมือนบ่ค่ะจ้าเอ่อจุดประสงค์เดียวกัน ฮะ อ๋อลอยกระทงไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงนะคะจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันในงานหญิง จ้าจ้าจ้าเจเฮเลนนะคะ สวยค่ะ กำลังเข้าไปในงานนะคะพี่น้อง ตอนนี้ฉันก็เข้ามาในงานแล้วนะคะพี่น้อง ฉันเอ่อนัดกันกับเจเจนี่ไว้นะคะนี่พ่อเล่าพอดี คนกับพันได้หลายนะคะ เดี๋ยวจะไปประชิดหน้าเวทีแล้วนะคะ ไอ้พวกค่ะนี่เอาเจบอกว่าเหนื่อยไม่ใช่เหรอ
เหนื่อยแต่ก็มา
แต่ก็มานะคะเพราะว่าเมกอภิสิทธิ์ค่ะ
จ้า
อ้าวม้วนๆนะคะเจ๊
ไปกินเบียร์น้ำกันเนาะ
จ้าอุ้ยขอบคุณค่ะ เจอกันในงานก็อยู่ในงานเหรอเหรอวะ จ้าตอนนี้ฉันก็อยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเมกอภิสิทธิ์ยังไม่ออกมาค่ะแต่ฉันมาจองพื้นที่เอาไว้แล้วค่ะทั้งซ้ายและขวา จ้าเบิ้งเบิ้งนักร้องไปข้างๆก่อนนะคะตอนนี้ จ้าเบิ้งนักร้องอ่า ไปข้างๆนะคะ เมกอภิสิทธิ์ยังไม่มา ระยะห่างตรงนี้ประมาณสามเมตรนะคะ ก็คือการไปเพราะให้นักร้องกับแฟนคลับพูดไหว้กันนะคะ แต่อาจจะเปิดช่องทางหน่อยๆนิดนึงนะคะเพื่อจะให้ นักร้องเดินเข้าไปหาเอ่อเอ่อแฟนคลับได้นะคะพี่น้อง ตอนนี้เมกอภิสิทธิ์ยังไม่มาค่ะ ที่กระห้างนะคะพี่น้องเสียวติบ เสียวติบให้นักร้อง
ลายมันลอยที่สองแล้วล่ะหักมัน
เออมันก็ยากเนาะ แค่จังใดล่ะจ๊ะ ค่อยจังใดล่ะ อ่ะผลมาแล้วอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย แก้มนุ่มมากค่ะ ยาเมกอภิสิทธิ์กำลังขึ้นเวทีด้วยค่ะพี่น้อง ระดับภาพมวลที่เก็บภาพบรรยากาศให้มาแบบถึงพริกถึงขิงประชิดหน้าเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้คนกลับมาล่อหลายนะคะ เยอะแยะเยอะมากค่ะล้นหลามค่ะ จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทั่วประเทศทั่วเอ่อทั่วโลกนะคะวันนี้ฉันที่มา stream อ่า stream ที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจากอ่าอำเภอหนองสองห้อง ตอนนี้ฉันประชิดอ่าขอบเวทีเมกอภิสิทธิ์นะคะ
ไป แม่เลิศบ่แม่เลิศบ่
จ้าเอ่อเขาจะมาประคอบอ่าประชิดขอบเวทีเมกอภิสิทธิ์นะคะ ตอนนี้กำลังทำการแสดงนะคะใกล้แล้วค่ะ อีกเมื่อกี้อึดใจอ่ะรอเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ
นิยม ใน ห้า สี่ สาม สอง
เมกอภิสิทธิ์กำลังขึ้นเวทีจ้าพี่น้อง
หนึ่ง
อีกไม่กี่อึดใจจ้า จากนักดนตรีกำลังขึ้นบ้านนะคะพี่น้อง เมกอภิสิทธิ์ยังไม่ขึ้นมาค่ะ
เพราะเจ้าจะไม่มีวันมอบความรักให้กับคนร่างอย่างเจ้า
แค่ได้ยินเสียงก็กรี๊ดแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมกอภิสิทธิ์ออกมาแล้วจ้า ตอนนี้แฟนคลับกันรอวินาทีนั้นก็มาทอคอย วินาทีที่รอคอยกับมาหอดแล้วนะครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้แฟนคลับล้นหลามค่ะ เม้กอภิสิทธิ์งานงิ้วหนองสองห้องนะคะพี่น้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปีนี้อำเภอหนองสองห้องจัดเต็มนะคะจัดหนักค่ะ เชิญนักร้องมาเต็มพิกัด อย่าวินาทีอันรอคอยของแฟนคลับนะคะล้นหลาม เอ่อแฟนการลำเพิ่นหนองสองห้องนะคะพี่น้องเยอะแยะมากมายค่ะ เอ่อฉันจะเห็นวิดีโอยาวไปสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้องจากนั้นฉันก็จะเป็นการไล่สดนะคะ เพราะว่าเม้กอภิสิทธิ์อ่าจะอยู่อีกหลายชั่วโมงนะคะ แฟนคลับล้นหลามค่ะตอนนี้มักหน้าหลายตา เอามาหิ้วโดนแถ
เพลงนี้แอลกอฮอล์นี่ไม่ต้องเรายกความเมาครับเมาก็ไม่เปียก แต่ความเมาอะไรนะ ทีนี้ฝากเป็นหมอลำแล้วกันครับผมขออนุญาตอีกเรื่องเพลง แฟนของผู้สาวไอ้ ก็อยากกระโดดความไปกันไปเลยเนาะ น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแล้วที่ฮักเขาเจ้าช่วยกัน เจ้าเรียนเทียงใจอายหักพ่อที่ลืมเราเขาซึ่งซึ่งหัว
อ๋อที่มาของแอดมินของแดงเศร้านี่เองคนนี้บอกค่ะ
เคยมา รักเจ้าท่อฟ้าแต่
ที่เอาเก็บภาพให้เฮาเนาะ
ที่เจ้าเดินจากไป
แอดมินของแดงซาวออแกไนค่ะ
หัวใจอายพอ มา ลืมมาบอกรักกันเอาสอง
ฉันว่าสามารถจะเต้นได้พี่น้องเพราะว่าไม่ได้ภาพเคลื่อน มวนอยู่ค่ะมวนอยู่ในใจ
ทำได้ลง คนใจร้าย บอกไม่ ลอยอายสมหวัง
เออ
ที่มีการทำหน้าที่แทนเจ้า เงินในสิ่งสาวที่เขาเรียกเธอว่า อยาก ขอจดจำแต่สิ่งนี้ต่อวันเดือนปีที่เคยร่วมกัน
จ้าเมกอภิสิทธิ์งานงิ้วอำเภอหนองสองห้องปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง ตอนนี้แล้วล่ะภาพมวลภาพประชิดหน้าเวทีเลยค่ะ แต่ว่าระยะห่าง เอ่อแฟนคลับกับนักร้องประมาณสามเมตร เพราะสามารถติดจับมือได้ เอ่อก็ยังคล้องหวยไล่นะครับพี่น้อง เป็นกฎระเบียบของงาของแดงซาวออแกไนซ์นะคะ เกิดอาการคลั่งไคล้ค่ะ
ผู้สาวในใจ ยังเป็นเธอ น้อง
ห้องบอกมันมาหน้าพี่เนี่ยนะ
แต่เราก็อยู่ตรงกลางตลอดนี่แหละ
พยายามส่ง
เพลงน่ารักแบบนี้ขออนุญาตมอบให้